ธรรมะสมมุติ ธรรมะสมมุตินี่ ทุกๆศาสนานี่จะมีธรรมะอยู่ในศาสนาที่ เผยแผ่อยู่ในโลกทุกวันนี้ แล้วแต่ละศาสนาก็มีธรรมะที่คล้ายคลึงกันมาก แล้วก็แตกต่างกันสุดขั้วก็มี แต่ก็เรียกว่าธรรมะเหมือนกัน ไม่ว่าพุทธ คริสต์ อิสลาม พราหมณ์ ฮินดู ซิกข์ หรือว่าศาสนาที่ขึ้นตั้งมาใหม่ แต่ละศาสนาก็ตาม แต่ก็สรุป ทุกๆศาสนาก็เอามา สมมุติกับกายกับใจก็คือร่างกายจิตใจเกี่ยวกับมนุษย์ เกี่ยวกับสรรพสัตว์สรรพสิ่งนี่แหละ ธรรมะที่เอามาใช้กับร่างกาย ร่างกายนี่เป็นสมมุตินะ ร่างกายจิตใจนี่เป็นสองสมมุติที่ มีอยู่จริงแล้วก็ไม่มีอยู่จริงด้วย เมื่อธรรมะมาอยู่กับร่างกายนี่เขาเรียกว่าธรรมะสมมุติ นะ สมมุติว่า ร่างกายนี่เป็นดินน้ำลมไฟอากาศวิญญาณ เป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์นะ เป็นรูปเป็นเวทนา เป็นสัญญา เป็นสังขาร เป็นวิญญาณ เขาเรียกว่าเป็นธาตุ เป็นขันธ์ เป็นอายตนะ ธรรมะสมมุติเมื่อมาอยู่กับร่างกายสมมุติก็เป็น สมมุติไปด้วยกัน ส่วนมากคนปฏิบัติธรรมเนี่ย จะเอาแต่วิมุตติอย่างเดียวนะ เอาธรรมะวิมุตติ หลุดพ้นจากธรรมะก็จะ หมกมุ่นกับกามารมณ์ หมกมุ่นกับการพยาบาท เพราะว่าถ้าวิมุตติโดยที่ไม่เข้าใจว่าธรรมะนี่เป็นสมมุติด้วยเนี่ย ก็จะ รักษาศีลได้ในช่วงแรกช่วงหลังก็จะหมดศีล ทำสมาธิได้ในช่วงแรกช่วงหลังก็จะทำสมาธิไม่ได้ หรือว่าเจริญปัญญาในช่วงแรกได้ช่วงหลังจะเจริญญาณปัญญาไม่ได้ ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าไปปฏิบัติให้เกิดธรรมวิมุตติ นะธรรมวิมุตติ วิมุตติธรรมนั่นแหละนะวิมุตติธรรม วิโมกข์ วิโมกข์วิมุตติวิมุตติธรรมนั่นแหละจริงๆแล้วธรรมะสมมุติ นะแต่คนเราพยายามจะอยู่นอกเหนือความเป็นจริง นะนอกเหนือความจริงความจริงคือธรรมะสมมุติ คนเราก็เลย เคว้งคว้าง ล่องลอย ไปกับการศึกษาและการปฏิบัติ ธรรมะ ทั้งในหลักปริยัติและหลักปฏิบัติและหลักปฏิเวท เพราะทำไมคนเราจึง สุดโต่ง ทำไมธรรมะจึงตีกลับเพราะว่าไม่เข้าใจว่าธรรมะสมมุติ ไปเข้าใจว่าธรรมะวิมุตติ คือจะต้องหลุดพ้นจากธรรมะให้ได้ ก็เลยหลุดจากความดีและ หลุดจากความไม่ดีด้วย แต่ส่วนมากแล้วหลุดจากความดีมาเป็นความไม่ดี เพราะอะไร เพราะว่าคนดีๆนี่แหละไปรักษาศีลให้ทานภาวนา สักพักหนึ่งก็เหมือนที่บอกแรกๆก็จะดี เขาเรียกว่าต้นดีปลายไม่ดี ต้นไม่ดีกลางลำกลางไม่ดี แต่ถ้ากลับตัวกลับใจทันหรือว่ารู้เท่าทันว่ามันเป็นธรรมะสมมุตินะ ก็ปลายก็จะดีอีก เขาเรียกว่ามืดมา สว่างมาสว่างไป ท่ามกลางอาจจะมืด แต่ในที่สุดก็จะสว่างอีก ที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าคนปฏิบัติธรรมเนี่ยแรกๆก็เกิดจากความทุกข์ เกิดจากความศรัทธา ในชีวิต ก็เลยหันหน้าเข้าหาธรรมะ เข้าใจเข้าหาครูบาอาจารย์ ศึกษาธรรมะทั้งพระไตรปิฎกทั้งหลักปริยัติหลักปฏิบัติต่างๆ ทีนี้ธรรมะต้องการวิมุตติและรู้จักหลักปริยัติหลักปฏิบัติแล้ว ทีนี้ธรรมะวิมุตติ แทนที่จะเข้าไปสู่ธรรมะสมมุติ มันไม่สมมุติอาจจะจริงจัง กับวิมุตติจะหลุดพ้นจาก กายกับใจจากรูปจากเวทนาจากสัญญาสังขารวิญญาณ ซึ่งก็เหมือนกับว่า วุ่นวาย ยุ่งยาก เขาเรียกว่ามันพันตูไปเอง หมายความว่า ไขว้ขวาหลอกแต่ล้มเองอย่างเงี้ย หรือว่าพูดไปพูดมาก็หลงลืมเอง คิดไปคิดมาก็หลงลืมเอง ทำไปทำมาก็หลงเอง เขาเรียกว่าหลงคิดหลงพูดหลงทำ ท่านจึงให้ ชัดเจนว่ามันคือธรรมะสมมุติ ธรรมะสมมุติ เมื่อเอามาใช้กับคน คนก็จะอยู่ในระเบียบ อยู่ในธรรม อยู่ในวินัย อยู่ใน ไม่เจริญอบายมุขนะ มี สร้างทานสร้างศีลสร้างสมาธิสร้างปัญญาได้ แต่ถ้าเข้าใจผิดตั้งแต่ตอนแรกว่าจะหลุดพ้นโดยวิมุตติ ไม่แทนที่จะเขาเรียกว่าทำลายกันข้างหนึ่ง ก็กลับมาสมานมิตรไมตรี เกิดความสามัคคี เกิดความ อนุเคราะห์สงเคราะห์ถ้าเป็นคนกับคนนะ แทนจะไปทำลายล้างผลาญเพื่อเอาชนะเอาแพ้ต้องฆ่าต้องทำลาย ชื่อเสียงลาภผลหรือว่าความเป็นอยู่ของกันและกัน ก็กลับมาเป็นเมตตาเสียสละช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอื้อเฟื้อแบ่งปันซึ่งกันและกัน ธรรมะก็เหมือนกัน ถ้าเรามาเอื้อเฟื้อกับธรรมะธรรมวินัยต่างๆเนี่ย ทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ย เอื้อเฟื้อช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนกัน แทนที่จะมาเพ่งโทษขัดแย้งทำลายซึ่งกันและกันเนี่ยแต่ส่วนมากแล้วคนที่ ต้องการธรรมะ นะไม่เข้าใจธรรมะคือคิดว่าธรรมะวิมุตติอย่างเดียวเป็นพระต้องสำรวมเต็มร้อยเป็นโยมก็ต้อง ไม่มีอบายมุขเลยต้องอยู่ในศีลธรรมอย่างเงี้ย ซึ่ง มันเต็มร้อยไม่ได้ เพราะว่าคนเรามันสุดโต่งอยู่เคยหมกมุ่นกับกามหมกมุ่นกับ การทรมานตนอยู่มาบวชก็ทรมานตนบ้างหมกมุ่นกับกามบ้าง หรือว่ายังไม่ได้บวชอยู่ทางโลกก็หมกมุ่นกับกามเต็มที่หรือว่าทรมานตนด้วยการเรียนด้วยการงานด้วยการใช้ชีวิตคู่ครอง คู่ครองบ้าง มันก็เลยไม่สม่ำเสมอ ก็เรียกว่าเอาธรรมะเป็นวิมุตติอยู่เรื่อย นะวิมุตติลดวิมุตติธรรมอยู่เรื่อยแทนที่จะธรรมะสมมุติ ธรรมะสมมุติ เมื่อเข้าใจว่ามันเป็นธรรมะสมมุตินี่เราจะไม่ยึดติดในธรรมอยู่แล้วมันเป็นสมมุติสมมุติว่าอย่างนี้ แต่คนเราส่วนมากยึดในธรรมตั้งแต่เบื้องต้นเลยตั้งแต่ศึกษาปฏิบัติและเห็นผล ก็เลยเป็นคนที่หลงคิดหลงพูดหลงทำนะ ด้านหนึ่งสีขาวอีกด้านหนึ่งสีดำอีกด้านหนึ่งมัน เป็นดอนอีกด้านหนึ่งมันลุ่มอีกด้านหนึ่งมัน ขาวอีกด้านหนึ่งมันดำด้านหนึ่งมันใสอีกด้านหนึ่งมันทึบอย่างเงี้ย มันก็เลยชีวิตของคนคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือว่านักปฏิบัติธรรมทั้งอุบาสกอุบาสิกาภิกษุสามเณร ผู้คนในโลกนี้แหละที่สนใจธรรมะทุกศาสนาด้วยซ้ำไป จะเป็นคนที่กลับกอกไว้หน้าหลังหลอกมือถือสากปากถือศีล จะไม่ตรงต่อ ที่ว่าธรรมะสมมุติมันไปตรงต่อสุดโต่งอยู่เรื่อย เรียกไขว้เขวไปตั้งเอานั่นเอง เมื่อไขว้เขวตั้งเอาก็ไม่มีทางเลยที่จะตรงต่อธรรม ต่อวินัยหรือว่าตรงต่อ ศีลธรรมจริยธรรมคุณธรรมหรือมโนธรรม มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า ไปเข้าใจผิดตั้งแต่ตอนแรกแล้วก็จะคิดผิดพูดผิดประพฤติผิด จริงๆแล้วมันต้องเป็นธรรมะสมมุติ แต่คนเราเนี่ยไปอ่านวิมุตติมรรคบ้างวิสุทธิมรรคบ้าง หรือว่าพระไตรปิฎกต่างๆตีความหมายตามครูบาอาจารย์หรือว่าตามเพื่อนกัลยาณมิตรหรือว่าตีเอง โดยไม่ได้ ชัดเจนชัดแจ้ง หรือแจ่มแจ้ง ในธรรมะ สมมุติ เป็นจริงเป็นจังไปหมดเลยเหมือนความฝันดูเป็นจริงเป็นจังมัน เหมือนหนังเหมือนละครที่ ตีบทแตกนะ คนที่มีศรัทธาแรงกล้าเกินไปปัญญาแรงกล้าเกินไปความเพียรแรงกล้าเกินไปสติแรงกล้า ศรัทธาแรงกล้าเกินไปอะไรที่มันไม่พอดีอ่ะ มันสุดโต่ง อินทรีย์ไม่สม่ำเสมอ ก็เป็นเหตุให้คนเรา ใช้ความเก็บกดหรือความทุกข์นี่มาเก็บกดมากดดัน มาตอกย้ำมาเร่งเร้าทำให้เรา ผิด นะผิดหวังพลัดพรากหรือสูญเสียรู้สึกว่าตัวเองเป็นทุกข์ต้องดับทุกข์ต้องหลุดพ้นจากความทุกข์ ในตัวเองตั้งแต่ตอนแรก ก็เลย จะเอาธรรมะวิมุตติอย่างเดียว แทนที่จะเป็นธรรมะสมมุติเขาเรียกว่าเห็นแจ้งชัดเจนตรงต่อความเป็นจริงในชีวิตที่ว่าธาตุขันธ์ อายตนะร่างกายจิตใจรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันเป็นสมมุติธรรมะที่อยู่กับสมมุติสมมุติก็อยู่กับธรรมะ อย่างนี้ เมื่อรู้ว่าธรรมะสมมุติน่าก็ใช้ชีวิตอย่างสำรวมระวัง ไม่ประมาทไม่ขาดสติไม่สะสมความ โลภโกรธหลงไม่สะสมความรักบางคนเนี่ยสะสมความรักหลายรักหลายใจสะสมความโลภ มีบ้านหลายหลังมีรถหลายคันมี อะไรเยอะแยะมากมาย จนเป็นเหตุให้ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบจนเครียด นะหรือว่าโกรธไปทุกทิศทุกทางทุกคนทุกคนทุกแห่งทุกสิ่งทุกอย่างโกรธง่ายโลภง่ายรักง่ายหลงง่าย เกลียดกลัวไปหมดอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาทไปหมดอันนี้แสดงว่า ไม่ใช่ธรรมะวิมุตติแต่ธรรมะ เป็นธรรมะวิมุตติแล้วคือไม่เอาธรรมะมา เขาเรียกไม่สนใจธรรมะไม่มองเห็นว่าธรรมะสมมุตินะทุกอย่างเป็นสมมุติเหมือน ตัวเราเป็นบทละครเป็นตัวละครที่แสดงทุกบท ในคนคนหนึ่ง เป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนศิษย์อาจารย์คนรักมิตรศัตรูอย่างเราแสดงจนลืมว่าเป็นแค่สมมุติ เราจริงจังใส่อารมณ์ใส่ความรู้สึกจริงจังทุ่มเทหมกมุ่น นะก็คือ ความไม่รู้ความคึกคะนองความสนุกสนานหรือว่า ถ้าภาษาโลกเขาเรียกว่าแล้วแต่ชอบใจแล้วแต่ความพอใจ นะแล้วแต่อารมณ์ แล้วแต่คิดได้แล้วแต่นึกออกอย่างเงี้ยมันไม่ตรงต่อ สัจธรรม สมมุติที่ว่าธรรมะสมมุตินะความจริงมันสมมุติอยู่นะธรรมะนี่แหละคือความจริงความจริงเนี่ยคือธรรมะและธรรมะเนี่ยเป็นสมมุติ ถ้าเข้าใจอย่างนี้ก็จะไม่ เบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนผู้อื่น จะอยู่อย่างสำรวมระวัง มีชีวิตไม่ผิดศีลธรรมอยู่ในกรอบของศีลธรรม อยู่ในกรอบของ ความเป็นจริงนะไม่นอกโลกไม่นอก เรื่อง นะไม่อย่างนั้นมันนอกโลกนอกเรื่อง นะไร้สาระ ปัญหาชีวิตก็ตามมาไม่จบไม่สิ้นเพราะความใคร่ความ ขัดเคืองเพราะความขาดสติเสียสมาธิ เพราะความ หลงตัวตนว่ามีความรู้ความสามารถมีทักษะประสบการณ์ ซึ่งก็เป็นการเบียดเบียนตัวเอง จะเป็นคนที่สอดรู้สอดเห็นซอกแซกวุ่นวายกับคนนั้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้เป็นเหตุให้ชีวิตมีแต่ปัญหา อยู่ไม่เป็นสุข ทุกข์ร้อน ฉะนั้นก็ให้เข้าใจว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะสมมุติ ธรรมะสมมุติอย่าหลงธรรมอย่าหลงโลกถ้าหลงธรรมเมื่อไหร่ก็จะหลงโลกทั้งโลกทั้งธรรมก็คือโลกก็เสียธรรมก็ เสียแต่ถ้าหากเราเข้าใจว่าธรรมะสมมุติ โลกก็ไม่ขุ่นนะโลกก็ไม่ขุ่นธรรมก็ไม่ช้ำโลกก็ไม่ช้ำธรรมก็ไม่ขุ่นไม่อย่างนั้นแล้วธรรมก็ขุ่นโลกก็ช้ำชีวิตก็ สุดระกำ แทนที่จะสบายสบายมันก็ลำบากลำบากลำบนยุ่งยากวุ่นวายเรื่องมากไม่จบไม่สิ้น ทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องครอบครัวเรื่องคนรักเรื่องเรียนเรื่องงานสารพัดเรื่องแหละเรื่องเพื่อนเรื่องชีวิต ทุกอย่างก็จะล้มเหลวหมด ก็ว่ามันไม่ตรงต่อธรรมะสมมุติ ฉะนั้นทุกคนเข้าใจว่าธรรมะสมมุตินะจะได้ไม่วิปลาสจะได้ไม่พลั้งพลาดจะได้ไม่ขาดสติและที่สำคัญไม่หลงคิดไม่หลงพูดไม่หลงทำไม่หลงใช้ชีวิต ก็จะอยู่ในกรอบศีลธรรมอยู่ใน โลกที่สว่างสว่างนะไม่ต้องคอยหวาดระแวงกลัวสงสัยหรือว่าวิตกกังวลในสิ่งใด เพราะการกระทำของตัวเอง ฉันก็เลยธรรมะสมมุติ ให้รู้จัก คุ้นเคยและมองเห็นชัดแจ้งกันทุกคนนะ จะได้สว่างมาสว่างไปและสว่างอยู่ดีๆ จะได้คลายออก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  จะได้คลี่คลายผ่อนคลาย นะไม่เครียดไม่กุ้มไม่กังวลไม่วิตกนะคลายออกคลายออกคลายออกดีๆกันทุกๆคนนะ สุขังเสติ จะได้ไม่มีมารไม่มีเจ้ากรรมนายเวรจะได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระปลอดภัยและปลอดโปร่งและอยู่เย็นเป็นสุขทุกคน สุขังเสติ